ผู้ใดเป็นอาการคือผมแน่นะครับเนาะเห็นที่แรกเนาะผมหัวละโลนนี่มันแม่นผู้ใดนะครับมันคือมาสอนอีหยังมันเว้าอีหยังนะครับผมก็บ่ใส่ใจที่แรกผมก็ปัดทิ่มเออปัดทิ่มปัดปัดไปอีก สองสาม คลิปก็ขึ้นมาอีกเอ้ามันเป็นไผวะมันคือสิมาหลอกหลอนมาอีหยังมากมายกับกูแถบเลื่อนไปอีกก็พ้ออีกเลื่อนไปอีกก็พ้ออีกหนีบ่พ้นใจหายอารมณ์เสียผมก็เลยเข้าไปเบิ่งนะครับมันจังไดมันก็หนีบ่รอดแล้วก็เลยเข้าไปเบิ่งอ่ะหมอนี่มันมาเว้าอีหยังนะครับเนาะก็เลยใส่ใจลองเบิ่งเออว่ะมันเว้าเข้าท่าไปผมก็เลยปัดทิ่มหมู่รุ่นก็เข้าไปฟังอีกบัดนี้เออมื้อละนิดมื้อละน้อยเออว่าหมอนี่สอนเข้าท่าก็เริ่มซึมซับจนบ่รู้จนงงเจ้าของจนไปเป็นสาวกอาจารย์เบียร์ตะเหิงนะครับจนเอาเล่าเป็นไอดอลแต่เหิงก็บ่รู้บานนี้ก็เลยมาเห็นเล่าอยู่ในโหนกระแสนะครับเนาะเออเห็นมาถกถ้ำกันมาเว้ากันกับเออหมอดูนั่นแหละเขาไปเบิ่งนะครับแล้วเห็นเขาสู้กันบาดนี้เห็นอาการนะครับของอาจารย์เบียร์เป็นคนที่เต็มด้วยความรู้เหรอแล้วฟังเหรอแล้วนิ่งแต่พวกหมอดูบาดนี้ฮ้อนร้อนล้นเพราะว่านั่นมันคือความเชื่อมันไม่ใช่ความจริงมันเป็นการมโนเห็นมาแต่อาจารย์เบียร์เว้าแต่ความจริงนะครับเฮ็ดให้สะดุ้งไปเลยเฮ็ดนาเหลือนาล่าไปเลยบาดนี้แต่ละคนแต่ละนางเออเป็นแบบเก็บอาการมาอยู่ล่ามไปฮอดเออถึงฮอดศาสนาพุทธโดยที่บ่รู้ตัวนะครับไปเว้าฮอดศาสนาพุทธละมึงจบเลยบาดนี้แม่มขาเจ้าของคักตอนนี้มันกล้าออกเฮียนไปพ้อพบปะผู้คนบ่ก็บ่รู้นะครับมื้อนั้นมาน่ะผมก็เลยโอ้โหกลายเป็นสาวกอาจารย์เบียร์เรียบร้อยโดยที่บ่รู้ตัวโดยแบบงงๆครับพี่น้องนะครับมู่เจ้าเป็นคือข่อยบ่นะครับผมก็เลยอยากปกป้องคนผู้นี้ไว้ผมก็เฮ็ดคลิปเออออกมาสองคลิปสามคลิปอยู่ดอกนะครับเออบางคนก็ฟังผมบ่จบดอกแต่ว่าก็ด่าผมแล้วผมก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าฟังให้ข่อยให้จบแน่นะครับจังข่อยสิมาด่านะครับข่อยปกป้องเราตอนนี้นะข่อยก็ปกป้องเรานะตอนนี้นะนะครับเพราะว่าจะกลับจากกันนะครับจังสิพ่อจังสิมีมนุษย์จังสิเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะมาสอนธรรมะที่เข้าใจง่ายนะแล้วก็บ่ซีเรียสฟังและเข้าใจง่ายแล้วก็ปฏิบัติตามแบบง่ายๆเออบางมื้อนะก็ฟังคำสอนเล่านะกับของคุณบุตรดีเด้อมันเจ้าไปฟังคลิปนี้เด้อข่อยแทบน้ำตาไหลนะแทบน้ำตาไหลแบบว่าป้ากูเกิดมาอายุสามสิบเก้าปีกูทำอีหยังกูก็เสียเวลามาโดนมาคักแท้นะครับกูเลยสิกลายเป็นแค่มนุษย์โมฆะแค่นั้นเกิดมานะครับเฮ็ดให้ผมถึงกับอยากออกบวชเลยคลิปนั้นสุดยอดอีหลี สัวว่าสิมีคนจังซี่นะครับ เกิดมาในโลกมนุษย์ เพื่อที่สิมาสอนแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายนะครับบ่คือเฮาไป ฟังธรรมอยู่วัดนำพระนะบ่ได้แอนตี้พระนะครับได้ผมว่าแต่เฮาไปฟังนะผู้ใดก็สิเข้าใจรู้สึกคือกันอยู่ดอกเวลาพระมาเทศน์นะครับส่วนมากก็จะอ่านตามเออตำราแฮ่งเฮ็ดให้เฮาอยากนอนแล้วเฮาไปฟังธรรมะตรงนั้นแล้วเฮาก็บ่ซึมซับมีแต่ขี้คร้านมีแต่เบื่อหน่ายแต่ว่าฟังอาจารย์เบียร์เนี่ยแค่ประโยคสองประโยคที่เราตอบคำถามถามตอบนะแต่ละคำนี่ มันตรงมันจริง ตรงจนแบบ บางคนตรงจนแบบโดนด่า แต่ว่าบ่เครียดถืกด่าแต่ว่าบ่เครียดมันตรงคักหลายมันถืกเจ้าของจนหัวหลอกมานะ เออ มันเป็นความจริงนะครับที่เฮาเก็บไว้ในใจที่เฮาหลอกตัวเองมาโดนนะครับ ที่จริงมันก็คือความจริงที่จริงมันก็คือหลักปฏิบัติง่ายๆนะครับ หลักเหตุมีผลนะครับ เข้าใจง่าย ๆนะครับ หลักปฏิบัติง่าย ๆนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมตกเป็นนะครับสาวกของอาจารย์เบียร์ นะครับ ที่เรียบร้อยแล้วเป็นไอดอลของผมเรียบร้อยนะครับเนาะ ผู้ใดเป็นคือผมนะครับ ผมเม่นให้ผมฟังมึงนะครับ